ทำบุญยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับเราก็จะได้รับบุญกุศลร่วมกันนะครับ วันนี้ยอดเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเรา รอนับอีกทีหนึ่งนะครับมากน้อยไม่สำคัญขอให้เราได้มีโอกาสได้ร่วมทำบุญด้วยกันก็พอนะครับหลังจากการทำบุญทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับเราก็ยังจะมีวัน meeting อีกวันหนึ่งก็ยังไงถ้าผมได้วันที่แน่นอนแล้วนะครับก็จะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับทำบุญก่อนนะครับแล้วค่อยไปสนุกสนานกันต่อนะครับ วันนี้ก็ ยินดีมากๆนะครับขอบคุณ ชาวบ้านทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญกับผมด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาร่วมทำบุญขอบคุณเค้กวันเกิดด้วยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นที่ให้คำอวยพรด้วยนะครับอายุสามสิบเอ็ดเป็นเพียงตัวเลขน้อยๆนะครับ ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกคนเองก็ส่วนใหญ่ก็สี่ห้าสิบแล้ว ผมก็จะค่อยๆตามไปทีละช้าๆนะครับ ไม่รีบนะครับก็ยังไงนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนได้บุญกุศลไปแบบเต็มๆนะครับก็ขอบคุณถึงท่านที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะครับที่ร่วมทำบุญมานะครับพวกเราได้ทอดผ้าป่าเรียบร้อยนะครับบุญถึงทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ นะครับทุกท่านก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วเราคงได้เจอกันอีกทีแบบเต็มที่ในวัน meeting ของเรานะครับขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ